Jadi moga saya pun duduk buat cuci kawasan sekolah kawasan.
Ya panas ni, mari nak berteduh aku.
Lagi, lagi, ya.
นั่นนะใครนะ50หรือ
ทั้งเป็น คนไทยและก็คนมาเลเซียนะครับ ที่ ได้ลงโซเชียลทำให้ร้านซัมเมอร์ทอนเนี่ยเป็นที่รู้จัก ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทางมาเลแล้วก็ทางร้านเนี่ยก็จะเป็นเมนู signature ก็จะเป็นปูผัดผงกะหรี่แล้วก็ปูหมึกนึ่งมะนาวนะครับแล้วก็ ต้มยำน้ำข้นนะครับก็ทางร้านเนี่ยจะมีเรือออกไปล่าหมึกเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ช่วยกันอุดหนุนและก็ทำให้บ้านทอนเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่พักผ่อนของ ชาวไทยแล้วก็ คนมาเลเซียนะครับให้ลูกค้าเนี่ยจากเดิมที่ เป็นแค่คนนรานะครับคนนราธิวาสกลับกลายเป็นคนมาเลเซียแล้วก็คนสิงคโปร์แล้วก็คน ทางภาคกลางอะไรที่มาแวะนราธิวาสก็ มาแวะที่บ้านทอนด้วยครับก็ทำให้ ปริมาณลูกค้าเนี่ยเพิ่มเยอะมากขึ้นนะครับเยอะมากครับ อันดับแรกก็คือมาจากซัมเมอร์ทอนนะครับคำว่าซัมเมอร์ทอนก็คือซัมเมอร์ ถ้าแปลโดยตรงก็จะเป็นฤดูร้อน แต่ว่า ใน ฝรั่งคนฝรั่งเนี่ย ช่วงซัมเมอร์เนี่ยช่วงฤดูร้อนก็จะเป็นช่วงแห่งการพักผ่อน ดังนั้นเราจึงเลือกซัมเมอร์เนี่ยก็คือการพักผ่อนที่บ้านทอน นะครับแล้วก็จุดร้านเนี่ยตรงกับ landing ของเครื่องบินพอดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นสำหรับร้านเรา
แล้วเครื่องเราคุมเวลาไหนเป็นยังไงบ้าง
เครื่องนี้ปกติก็คือจะมี2 flight ครับตอนนี้ครับแอร์เอเชียแล้วก็ ไทยสมายนะครับสำหรับแอร์เอเชียเนี่ยก็ ประมาณ 11โมงครึ่งครับ11โมงครึ่งแล้วก็อีกของไทยสมายเนี่ยก็จะประมาณบ่ายสองกว่าๆครับบ่ายสองครึ่งของ15อะไรประมาณนั้น